สวัสดีครับ ผม Bank haruki ครับ ในวันนี้เราจะมาลองใช้ตัว LME หรือก็คือ Liquid Malt Extract ในการทำ wheat beer กันนะครับ โดยในวันนี้เราจะเลือกใช้ตัว เอช เอ็ม อี นะครับ ตัว whispering wheat นะครับ ในการทำเบียร์ สิบ ลิตรนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะลองใช้ยีสต์ของเขาด้วยเลยนะครับ ลองของ original กันไปเลย ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากแกะฝาสีดำด้านบนออกก่อนนะครับ ให้เราเก็บยีสต์เอาไว้ก่อนครับ เราจะเอากระป๋อง LME นี้ไปแช่ในน้ำอุ่นก่อนนะครับ แช่ในน้ำอุ่นประมาณ สิบ นาที เพื่อลดความหนืดของตัว LME ก่อนครับ ระหว่างที่รอแช่ LME อยู่นะครับ ให้เราทำการปลุกยีสต์กันก่อนครับ โดยผมจะใช้น้ำดื่มขวดใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เอาด้านฝาขวดจุ่มน้ำยา Star San นิดหนึ่ง เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่มีเชื้อแบคทีเรียต่างๆติดมาด้วยนะครับ จากนั้นเทน้ำลงไปประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วฆ่าเชื้อฟอยล์ไว้สำหรับปิดปากขวดแก้วนะครับ อย่าลืมฆ่าเชื้อซองยีสต์กับกรรไกรด้วยนะครับ จากนั้นใส่ยีสต์ลงไปในขวดแก้วได้เลยครับ แล้วเอาฟอยล์มาปิดที่ปากขวดไว้เพื่อกันเชื้อโรคหรือแบคทีเรียลงไปในขวดนะครับ ก็จะเป็นการเติมน้ำให้กับเซลล์ยีสต์ก่อนครับ แล้วให้เราฆ่าเชื้อที่เปิดฝากระป๋องด้วยนะครับ และพ่นฆ่าเชื้อที่ฝากระป๋องให้ทั่วๆนะครับ จากนั้นก็เปิดกระป๋องได้เลยครับ มีกลิ่นหอมใช้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือถังหมักที่ฆ่าเชื้อแล้วของเรานะครับ ผมใช้เป็นถังขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ จะได้มีพื้นที่เผื่อไว้สำหรับให้ยีสต์ทำงานครับ ผมจะเปิดน้ำดื่มขวดใหม่ เทลงไป สาม ลิตรนะครับ จากนั้นให้เราเท LME ลงไปผสมได้เลยครับ แล้วให้เรากวน LME กับน้ำให้เข้ากันจน LME หายหนืดนะครับ อย่าลืมฆ่าเชื้ออุปกรณ์ที่ใช้กวนด้วยนะครับ จากนั้นเติมน้ำที่เปิดใหม่ทั้งอุณหภูมิปกติและที่แช่เย็นไว้อีก เจ็ด ลิตรนะครับ และให้ได้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาครับ หลังจากน้ำวอตของเราอุณหภูมิ ยี่สิบ องศาแล้ว ให้เราใส่ยีสต์ที่เราปลุกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปในถังหมักได้เลยครับ เมื่อเราใส่ยีสต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ปิดฝาถังหมักครับ เวลาปิดก็กดลงไปให้มีเสียงแก๊กปิดสนิทนะครับ ทีนี้เราก็ปิดฝาสนิทแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ airlock นะครับ แล้วให้เราควบคุมอุณหภูมิถังหมักให้อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ และนี่ก็คือค่า Original Gravity ของเราครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่สอง นะครับ หลังจากที่เวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือบางคนอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ายีสต์เริ่มทำงานแล้ว ก็จะมีการกินน้ำตาลในถังนะครับ แล้วก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับผม เราจะหมักไว้แบบนี้อีก สี่ วันนะครับ เดี๋ยวอีก สี่ วันมาเจอกันใหม่ครับผม หลังจากหมักมาแล้ว ห้า วันนะครับ ค่า Final Gravity ของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ก็จะเท่ากับว่าเบียร์ของเราจะมีแอลกอฮอล์อยู่ที่ประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเบียร์ลงขวดนะครับ เราต้องมาต้มน้ำตาลกันก่อนครับ และนี่ก็คือน้ำตาลเด็กซ์โตสนะครับ เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่ยีสต์สามารถกินได้ง่ายกว่าน้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งเมื่อยีสต์ได้กินน้ำตาลอยู่ภายในขวดเบียร์เรานะครับ ก็จะเกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ทำให้เบียร์ของเราเกิดความซ่าขึ้นมาครับผม สำหรับคราวนี้ผมจะบรรจุเบียร์ลงขวดทั้งหมด สิบ ลิตรนะครับ ซึ่งผมมาใช้น้ำตาลเด็กซ์โตส หกสิบ กรัมนะครับ และผมมาใช้น้ำประมาณเกือบ สอง เท่าของขนาดน้ำตาลนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ใส่น้ำลงไปเลยครับ จากนั้นให้เราต้มน้ำให้เดือดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลลงไปเลย ระวังน้ำตาลไหม้นะครับ ค่อยๆคนไป พอน้ำตาลละลายกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิดไฟได้เลยครับ หลังจากนั้นเราต้องลดอุณหภูมิน้ำเชื่อมนี้นะครับ ให้เย็นลง ซึ่งผมจะชอบเอามาแช่ในน้ำแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความร้อนขนาดย่อมๆครับผม จากนั้นให้เราเทลงแก้วที่ผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมจะใช้ไซริงฉีดยาขนาด ห้ามิลลิลิตร นะครับ โดยจากการคำนวณนะครับ ผมมีน้ำเชื่อมอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ผมจะบรรจุใส่ขวด หนึ่ง ลิตร ทั้งหมด สิบ ขวดนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะใช้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ มาหารกับ สิบ ขวด ดังนั้นน้ำเชื่อมที่เราต้องใช้ในแต่ละขวดเนี่ยก็คือ สิบมิลลิลิตร นะครับ ผมก็จะใช้ไซริงฉีดยาเนี่ยฉีดน้ำตาลเข้าไปโดยตรงเลยในแต่ละขวด แล้วค่อยบรรจุเบียร์ของเราครับ ทีนี้เราก็จะได้ความซ่าเท่ากันทุกขวดเลยครับผม หลังจากที่เราใส่น้ำเชื่อมลงไปในขวดแล้วนะครับ เราก็บรรจุเบียร์ได้เลยครับ เริ่มจากถอด airlock ก่อนนะครับ จากนั้นใช้ที่เปิดฝาถังหมักช่วยในการเปิดฝาถังนะครับ งัดขึ้นมาเลยครับ อืม หอมอยู่นะครับ กลิ่นใช้ได้เลย แล้วก็มีร่องรอยการทำงานของยีสต์นะครับ ผมจะใช้ตัวช่วยจับสายยางนะครับ เพื่อความสะดวกมากขึ้นในการถ่ายเบียร์ของเรานะครับ ใช้ชุดการลักน้ำที่ฆ่าเชื้อแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเลย ให้เราบีบลูกยาง แล้วเอาเข้าไปในสายยางนะครับ จากนั้นให้เราปล่อยลูกยาง ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายเบียร์ของเราได้นะครับ พยายามถ่ายอย่างเบามือนะครับ อย่าให้น้ำกระแทกถัง เพราะจะทำให้เกิดออกซิเจน แล้วอาจส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือกลิ่นรสผิดเพี้ยนได้ครับ ค่อยๆถ่ายไปจนถึงช่วงตะกอนด้านล่างนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือปากกาบรรจุขวดนะครับ เราก็เอาด้านนี้นะครับ ติดหัวก๊อกไปเลยครับ เราจะบรรจุเบียร์จากก้นขวดขึ้นมาที่ปากขวดนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเกิดออกซิเจนโดยไม่จำเป็นนะครับ จากนั้นให้เราควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อีก เจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวอีก เจ็ด วันมาเจอกันใหม่ครับผม และแล้วก็มาถึงวันที่เรารอคอยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเปิดชิมตัว Black Rock Whispering Wheat กันดูนะครับ มา อื้อหือ เสียงดังฟังชัด เทให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เหมือนจะสีเป็นเหมือน amber เลยเนาะ ไม่ค่อยคุ้นชินกับ wheat สีนี้นะ ก็เป็นสไตล์ American wheat นะครับ มอลต์ที่เขาใช้ก็คือ New Zealand Wheat Malt นะครับ แล้วก็ Pilsen Malt ครับ hop ที่เขาใช้ในตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ Pacific Gem กับ Green Bullet ครับ ก็เป็น hop ที่ผมยังไม่เคยลองใช้ทั้งคู่เลยนะครับ สรุปแล้วผมคิดว่าตัว Black Rock LME เนี่ยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลองทำเบียร์ดื่มเองแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าไม่ต้องบดมอลต์ไม่ต้อง mashing แล้วก็ไม่ต้องต้มนะครับ ก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากลองใช้ LME แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้จากทาง Craft Components ได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์อยู่บ้างก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม ขอบคุณมากครับ ขอให้สนุกกับการทำเบียร์ครับ